วันนี้อยู่ที่ตลาดนครนายกนะคะ แหล่งช้อปปิ้งของแม่
แม่มาซื้อปลาทูจะไปทำน้ำพริกปลาทูสองแข่งนะเดี๋ยวเจ้านี้แข่งละยี่สิบห้าบาท นะ จะไปทำ น้ำพริกปลาทูให้ลูกหลานกิน
อ่า ดีดีดีจริงแล้วคือว่าไฟที่บ้านไฟดับ
เราต้อง ไฟดับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็ทำต่อ
เออไฟดับ
ไฟดับใช้เครื่องปั่น
แก๊สก็ยังใช้ไม่ได้เครื่องปั่นยังใช้ไม่ได้ จะเป็นน้ำพริกสูตรสมัยใหม่ใช้การ ปั่นใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วปลาทูเราแกะเสร็จนี้เดี๋ยวก็มาปั่นทีเดียวเลย นี่ค่อยๆแกะนี่สองซี่ละเห็นไหม นี่สองซี่ เอาซี่หนึ่งออกมาแล้วก็นี่ท้องมันสกปรก แล้วก็เอามือค่อยๆเขี่ยที่สกปรกออก ไอ้นี่มันจะขมมันจะสกปรกนะนะ
อืม ขมขม
ปลาทูแล้วขมด้วยมันท้องเขาไง เนี่ยแกะอย่างเงี้ย
กลางก็หลุดไปด้วย
ซี่หนึ่ง ก้างก็ออกมาหมด
หนังไม่เอา
หนังก็ไม่เอา กลัวมันจะไม่ละเอียด กลัวจะปั่นปั่นปั่นแล้วไม่ละเอียดมันก็อยู่เป็นเส้นๆของเขา
หางก็เอาออก
นี่กระดูกมันกองกลางเอาออกเนี่ย ลอกก็ออกเนี่ยเนี่ยก้างตรงกลาง
ก้างเอาออกเออเอาออก
นี่แล้วก็ นี่หางมันก่อนก็ได้เนี่ย เอาออกมา
หนังก็ออกไปด้วยเลย
นี่หนังก็ออกมาด้วย ง่ายๆนะแกะไม่ยากหรอก
อืม
นั่งไปก็แกะไปก็ได้
แล้วปลาเนี่ยต้องไปต้มหรือต้องไปทำอะไรอีกไหม
เขาต้มมาแล้วทำไมต้มมาแล้วเราก็เอามาแกะที่สกปรกออกแล้วเหลือเอามาเข้าไมโครเวฟก็พอ ให้มันร้อนแต่ว่าปลาทูอย่าเพิ่งใส่ น้ำปลาเพราะปลาทูมันต้องเค็มหรือเปล่า เวลาการทำอ่ะนะ
นอกจากปลาทูแล้วมีใส่อะไรอีกบ้างแม่
ก็ปลาทูนี่กระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูแล้วก็พริกขี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าเหรอ
นี่เออเออ เนี่ย
อ๋อ
แล้วพริกชี้ฟ้าก็ได้ไอ้พริกหยดก็ได้แล้วแต่นะ
อืม
นะ เพราะว่าพริกพวกนี้มันไม่เผ็ดไอ้พริกพริกขี้หนูนี่มันจะเผ็ด เพราะเราไม่กินเผ็ดเราก็ใส่น้อยจะกินเผ็ดก็ใส่เยอะ แต่ธรรมดาจริงๆไอ้นี่ต้องเอาไม้มาจิ้ม จิ้มเรามาย่าง
เออ ใช่
ไม่มีเตาย่าง
อืม
เรามาเผาเราก็หั่นอย่างนี้มาคั่ว นี่มาคั่วแล้วมันจะหอม
อ๋อ เป็นสูตรสำหรับคนที่ไม่มีที่เผา ไม่มีถ่านไม่มีเตา
เออใช่ ใช่ เนี่ยเอามา
หอมพริกเนาะ แล้วทำไมต้องใส่พริกสองชนิดด้วยอ่ะ
ไอ้นี่ทำให้ว่าพริกมันเยอะแต่จริงๆพริกมันไม่เยอะหรอก ใช่ไหมแต่มันไม่เผ็ด
พริกขี้หนูให้ให้รสเผ็ด
ไม่เหมือนพริกนี่พริกขี้หนูเผ็ดเออใช่
ส่วนอีกอันนึงให้เห็นว่ามีพริกเยอะเหรอ
ใช่นี่ใส่ลงไป
อ๋อคั่วทุกอย่างเลย
รวมลงไปคั่วเลยแล้วเดี๋ยวลงไปปั่น
กระเทียมกระเทียมหัวหนึ่งแล้วก็
ใช่
หอมหอมแดงสามหัว
หอมแดงสามหัวเล็กเออแล้วก็พริกสามอ่ะสาม สาม
พริกชี้ฟ้าสามอ่ะสามเม็ดอ่าแล้วก็พริกขี้หนู
พริกสามสามเส้นเออ แล้วพริกหนูเยอะหน่อยค่อยคั่วไปนะเนี่ย
วันนี้คั่วพริกก็เลยเปิดหน้าต่างหมดเลย
<laughs> กลัวมันเผ็ด
ชม ชมวิวต้นไม้
ในบ้าน เนี่ยลองนี่เนี่ยในครัว
อืม
นี่มีต้นไม้นี่หลังบ้าน
อ่า
ใช่ไหม แล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างคั่วแล้วมันจะหอมขึ้นมาเรื่อย
นี่ไงหอมแล้ว
เออแล้วก็ค่อยหอมขึ้นมาละ เราเอามาหั่นมันจะคั่วทั่ว
อ๋อ
อืม ถ้าไม่หั่นทั้งเส้นมันคั่วไม่ได้
อืม
ไม่ใช่มีน้ำมันมาทอดถึงจะทั้งเส้น
อืม
แล้วไม่มีน้ำมันเราต้องใช้คั่วแบบนี้เห็นไหม
แม่เขียนคิ้วเองทุกวันเลยเหรอ
เขียนทุกวันสักคิ้วสักไม่อยู่เลยกุ้มใจมันจะทำยังไง สักแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ก็ดีแล้วได้เขียนคิ้วว่าหลานว่ายังไงนะ
อ่า หลานครับบอก อาม่าไม่ต้องไปสักแล้วอาม่าอยู่ว่างๆเขียนไปเถอะดูเลยหลานหลานชายนะอายุยี่สิบกว่า แต่หลานชายสามคนมันดีมากเลย ชอบคุยคุยนู่นคุยนี่ตลกให้ฟัง
อืมใช่อ่ะ
อาม่าไม่ต้องเขียนหรอกอยู่บ้านว่างๆเขียนคิ้วไปเถอะเนี่ย เนี่ยหอมนะเนี่ยฟันขึ้นละ
หอมหอมหอมโอ
ฟันขึ้น้
ควันควัน
อืมใช่
หอมฉุยเลยควันมาต้องระวังอย่าไหม้ใช่ไหม
อืม อืมอย่าให้มันดำ
เราก็ใช้ไฟ กลางๆพอดีไฟที่บ้านไม่แรงอยู่แล้วเลยสบาย
ใช้ไฟกลางๆใช่ใช่ใช่ ไฟนี่ไม่ได้เตาฟู่
สีสวยนะ
เตาธรรมดาเนี่ยแดงๆเดี๋ยวมาปั่นดู ปั่นแล้วกินดูอร่อย มาใส่มาจิ้มผักนี่อร่อย
ใช่เดี๋ยวเราไปดูที่สวนซิมีผักอะไร
เออไม่เด็ดผักมาอย่าไปสุกมากเดี๋ยวมันดำไป เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยมาปั่น
คั่วนี่ก็คือว่าเราต้องคอย
คั่วต้องค่อยค่อยผักอืมใช่ต้องค่อยคั่ว
ผัด ตลอดเวลาเลยใช่ไหมโดยไม่ใส่น้ำมัน
ใช่
นี่ไงนี่ไง
เนี่ย
พริกอะเกรียมขึ้นมานิดๆแล้ว
นะ เนี่ย เก็บละมันจะเหี่ยวลงไปด้วยนะพอมันคั่วเสร็จมันเหี่ยวลงไปมาพี่ค่ะ
กระเทียมด้วย
กระเทียมด้วยเหี่ยวลงไปหอม
หอมหอม
ต้องคั่วถึงจะหอม ถ้าไม่คั่วเหม็นเขียว มีกลิ่นของเขา
นี่ก็คั่วมาประมาณห้านาทีได้นะ
ห้านาทีเสร็จแล้วไม่นานหรอก อาม่าทำอะไรก็ปั๊บเดียวแล้วเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยมาบด
อันนี้เอาปลาทูมาอบไมโครเวฟหน่อยนะคะก็ปิดฝา ด้วยใช้ความร้อน สี่ร้อย แล้วก็ลองอุ่นดูที่ สอง นาทีก่อน
เนี่ย สวนเราเอง
อืม
ต้นไม้เอง
อ่า
ปลูกมากินไม่ได้ใส่ยา
ใช่
ของธรรมชาติ
อืม
เอามาตัดนี่
อ่ะอันนี้พอดีกินระยะพอดีกินแล้ว butterhead นะคะ นี่สวยงาม
นี่ สวยงาม
เอาไปกินกับน้ำพริกปลาทู
นี่
ดูเทียบกับหน้าแม่
สวยมา สวย
อีกอันหนึ่งก็คือผักกาดหอมอิตาลีนะ อ่ะแม่เอาผักกาดหอมอิตาลีด้วยเหรอ อยากลองชิมใช่ไหม
จ้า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 
อ่าลองดู
นี่ นี่สวยไหม
อ่า
นี่
แม่อยากจะเอาอีกเหรอ
ให้อีกต้นหนึ่งมันสามต้นสามสามอย่าง
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า fillet iceberg นะ อันนี้ต้นนี้ใหญ่ละ โอเค
นี่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่
อ่า ต้นใหญ่
นี่นะสามต้นสามอย่างเลือกถ่ายดู
อ่า
นี่หนึ่งอย่าง
butterhead
นี่ สองอย่าง
ผักกาดหอมอิตาลี
นี่สามอย่าง
อืม แล้วก็ fillet
นี่สามอย่าง
fillet iceberg สวยงาม เอาไหม ถั่วฝักยาวมันพอดีกินน่ะ
มาก็ เดี๋ยวนี้ก็มี
ก็ต้องตัดเนอะ
ตัดต้องตัดถ้าไม่ตัดเดี๋ยวแกะแล้วมาอร่อยนี่
อืม ปลูกเองกินเองก็สบายใจ
นี่ปลูกเองกินเอง
อ่ะแม่เติมน้ำนิดนึง
เติมน้ำนิดนึงถ้าไม่เติมน้ำมันไม่ละเอียด เสร็จแล้วแล้วก็ลงไปหมุน
อ๋อ เอาแค่พริกมาปั่นเฉยๆ กดเลย อ๋อแค่กดลงไปมันก็ไปแล้ว
แค่กดก็พอละ
โอ้
นี่ละเอียดนะ
ขอดูหน่อย
เนี่ยสีสวยนะ
อืม
นี่ นี่สวยไหม
สวย
เอาปลานะ ลงไปปั่น
ปั่นหยาบไหม
อ่าไม่ต้องละเอียดเพราะว่าเอาหยาบเนื้อกินถูกปลาเนื้อเนื้อหน่อย ต้องเติมน้ำเหมือนกันนะถ้าไม่เติมน้ำมันไม่หมุน
เทน้ำหน่อยนึง
เอาน้ำหน่อยเดียวพอ
เพื่อให้มันปั่นได้
ใช่ นี่หยาบในเนื้อ
เป็นไงไหนขอดูเนื้อหน่อย
เอา
อ๋อ
แล้วก็เทลงไป
เทลงมา อืม ก็ยังหยาบๆอยู่นะ
หยาบหยาบ
เติมน้ำลงไปเขย่า เอาไว้คุ้มทุกเม็ด
ไม่เสียของ
โอเค
ไม่ละเอียดแล้วก็มาคน
มันเข้ากันใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เท่ากันก็มาอร่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องใส่มะนาวลงไปอีก
เอาใส่มะนาว อันนี้ก็กรองนิดนึงเพื่อจะได้
มันไม่เม็ดมันไม่ลงไปคนคนแล้วเลยก็มาชิมดูว่าขาดรสอะไรแล้วค่อยมาเติม
อ่าได้ได้
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
แมวชิมดูนะ
เออ
อ่าแม่ตักใส่มานิดนึง นิดเดียวพอกลัวเผ็ด อ่าชิม
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ขาดอะไรเค็มหรือเปล่า
อร่อย
เค็มหรือเปล่า
โอ้นี่ไม่ได้ยอมแม่ตัวเองนะเนี่ย
ไม่เค็มหรือเปล่าไม่เค็มนะใส่น้ำปลา
อร่อย ไม่เค็มไม่เค็ม
ใส่น้ำปลาลงไปหน่อย
มันเผ็ดเผ็ด เผ็ดนิดหน่อยกำลังดีกำลังดี แล้วก็ได้เนื้อปลาด้วย
เพราะว่า มันมีเนื้อล้วนๆไง
ได้เนื้อปลา
นี่น้ำปลาป่ะ
นี่ไงอืมดู
นี่น้ำปลาแล้วป่ะ
ใช่ใช่น้ำปลา นี่ดูให้ดูเนื้อ
นี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย
อืม ใช่ นี่
นี่ค่ะแต่น้ำปลาได้
อ้าวใส่น้ำปลา
ถ้าช้อนเดียวพอ
ช้อนเดียวพอ อืม ไม่ต้องเยอะ
นี่ นั่นนี่
แล้วก็คน
คนอีก
อันนี้ก็คือเราปรุงรสตาม
ตามเราชอบ
อืม ชิมอีกรอบหนึ่ง
ใส่น้ำปลาแล้ว เอาเปรี้ยวดิอร่อย เป็นไงอร่อย
อืม อร่อยเออ ใช่ใช่ใส่มะนาวลงอีกนิดนึงดี
ขับเปรี้ยว
อืม
เดี๋ยว
กินเปล่าๆได้เลย คือแมวอ่ะไม่ชอบกินเผ็ดก็กินเปล่าๆได้เลย
โอ้โห
นี่กินกับผัก
คลุกข้าวเลยราดข้าวอร่อยมากเลย เนี่ย
<laughs>
หกสิบบาทได้เจ็ดสิบบาทแค่นั้นเอง
เออใช่ใช่เผ็ดเผ็ดเหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนอื่นคงไม่เผ็ดหรอก
เนี่ย ให้เขาตัก เผ็ดนะ เพราะเราไม่กินเผ็ดไง
ใช่ใช่ นี่นะแมวเด็ดผัก butterhead ขึ้นมานะ ลองกินกับอันนี้ดูแม่ แม่ตักให้หน่อย ลองชิมดู อยากลองชิมดูว่าจะเป็นยังไงเออ <laughs> เออใช่ใช่
เหมือนกับเม่งคำ เหมือนกับเม่งคำอ้าวกิน
โอ้โหคำใหญ่นะเนี่ยอืมอ่ะ
กิน ไม่ใหญ่
อืม อืม อืม
อะไรวะ โอ้โห
น้ำหยดเลยแม่หัวเราะเพราะว่า
มันอร่อย
มันหยด อร่อย อร่อย
เนี่ยเนื้อเนื้อทั้งนั้นน่ะ
อืม อร่อยโอ้
เนี่ยเนื้อ
กินกับผักดีเลยอ่ะ
ก็ได้เลยสิ นี่
ดูนะ ดู ดูความตั้งใจของอาม่าเฮียง
นี่
ตั้งใจจัดใหญ่เลย
แล้วก็ผัก butterhead นี่
อืม
นี่ นี่ถั่วฝักยาวไว้ข้างๆ
ไม่ต้องล้างมาก นี่ โอ้โห สวยจังเลย
อืมถั่วฝักยาว ถ้าจำเป็นนะพอดี
อืม นี่ไงสวยแล้วนี่ นี่
นี่
ฝีมืออาม่าเฮียง
ฝีมืออาม่า นี่แหละ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูผักของที่สวนเราเองทำเรามากินน่ากินมากๆนะนี่แหละ
น่ากินมากๆเลย
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาม่ากดติดตาม ให้อาม่ามีกำลังใจ
อ่า
I love you
อ่า
bye bye
โอเค
โอเค
ไปกินแล้วมื้อเย็นของเรา
จ้ะ
แล้ววันนี้ใส่ผงชูรสหรือว่าใส่น้ำตาลไหม
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ทำไมไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
กินแล้วไม่หิวน้ำรับรอง
นี่ มันยังมีรสสัมผัสของเนื้อปลา แต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวปลาเลย เพราะว่ามันมีเครื่องปรุงต่างๆนานาเข้าไปแล้วดับกลิ่นคาว แล้วก็การกินกับผักนั้นมันดี ดีดีดี อันนี้นี่แมวกินเป็นคำที่ห้าแล้วแม่ คำที่ห้าแล้วอะดูดิ เห็นป่ะ ตอนแรกอะยังเต็มชามอยู่เลยอะตอนนี้พร่องไปแล้วอะได้ยินเสียงเคี้ยวไหมเนี่ย อันนี้จะกินคำที่หก กินอย่างนี้เลยคำเต็มๆเลย พอเราทำให้เผ็ดมากมันก็เลยกินอย่างนี้ได้เลยเต็มที่ กินไปเถอะแม่พูดมาจากไกลๆว่ากินไปเลยกินไปเถอะ